ก็สวัสดีครับและนี่คือสวัสดีครับนะครับ นี่คือชุดว่ายน้ำผู้หญิงนะครับ ใน Lazada นะครับ ครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเต็มๆนี่ นะครับ ปึ๊บเนี่ย นี่ครับ สีเหลืองจะเป็นอย่างนี้นะครับสีเหลือง คือสีแดง สีฟ้า ครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่ เป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ สีเหลืองนะครับ นี่ สีแดงเป็นอย่างนี้ นี่ สีฟ้าครับ นี่ ครับนี่ครับราคาเป็นอย่างนี้นะครับ ดูไซส์ใช่ไหมครับนี่ดูไซส์นี่ครับ สีแดงสี เขียวอ่อน เหลืองอ่อนแดงอะไรเงี้ยนะครับ นี่คือไซส์ นะ นี่นะครับ ไหนดูนะ ไซส์ นี่ นี่ นะ นี่ ฟ้า นี่ <laughs> เขียวอ่อนไม่ใช่ฟ้ามันดูสีฟ้านะครับ ปึ๊บนะ ครับ เหลือง ครับ นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ แดง เขียวอ่อนเหลืองอ่อน นะครับปึ๊บ นะครับปึ๊บ นะ ปึ๊บ นี่คือคนแนะนำ ใส่ได้พอดีนะนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ครับนี่ นี่นะครับ ให้ดูเต็มๆได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สีฟ้าสีเหลือง สีแดงเงี้ย นี่ นะครับให้ดูชัดๆ นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ นี่นะครับ มีแค่นี้นะครับมาดูคอมเมนต์เนี่ยนะ นี่คอมเมนต์มีแค่นี้นะครับนี่ นะครับ รูปมีแค่นี้ครับรูปคนแนะนำนะครับ นี่ครับนี่ เป็นอย่างนี้นะนี่ นี่ นี่ด้านหน้า นะครับ ครับคนนี้คนเดิมนะครับ <laughs> น่ารักมาก ก็มีแค่นี้นะครับก็ นะครับ อีกคนหนึ่งก็คือไม่มี อันนี้คือด้านคนใส่เสื้อ ใส่สีฟ้านะครับอันนี้สีแดงนี่สีฟ้าคนละส่วนกันนะครับ นี่สีแดงผมชอบคนนี้มาก นะครับ นะ เริ่มพอเป็นแค่นี้นะครับ นี่ นี่นะ นี่ แค่นี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าอยากจะซื้อก็ ปึ๊บนี่ ชึบ ปึ๊บมีเหมือนเดิมนะครับปึ๊บเหมือนเดิม นะขั้นตอนก็มีเหมือนเดิม นี่นะปึ๊บ นี่ นี่นะ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะ นี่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 เห็นไหมปึ๊บ ตักกันเอง ปึ๊บนี่ โมบาย ปึ๊บการโอน นี่ปึ๊บ การยืนยัน นี่เก็บเงินไปทางยืนยันปึ๊บนี่เรียบร้อย นี่ นะ มีอะไรบ้างนะแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ